ต่อมาคุณ ต่อมานี่เป็นท่านสมณะพ้นพิษ สิ้นป่าโลกี องคุลิมาล วิ่งไล่ ตามสิ้นทางสามโยชน์ คือพ้นสังโยชน์สาม
อันนี้ดีครับผมว่าดีครับ
ท่านพ้นพิษ
ครับ
ชักจะเข้าใจว่าอ๋อ ภาษาที่ท่องกันอยู่ใน
สวดบทสวดมนต์
พระหงส์แปดเนาะ
ครับครับ
วิ่งไล่ตามสิ้นทางสามโยชน์ อ๋อคือสังโยชน์สามนี่เองเนาะสิ้นทางสามโยชน์สังโยชน์สามเองใช้ได้ ใช้ได้
ครับ
สิ้นทางสังโยชน์สามนี่แหละมันหลุดพ้นเข้าข่ายเป็น โสดาบันดีเลยโสดาบันเต็มที่เลย สิ้นทางสามเนี่ยสังโยชน์สาม เด็กๆฟังสังโยชน์สามมีอะไรบ้าง
<laughs> เด็กๆคิดทันไหม
<laughs> สังโยชน์สามคือหนึ่งกายสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศีลพัตตปรามาส นี่คือสังโยชน์สาม หนึ่ง สักกายทิฏฐิ เอาอินเสิร์ตตัวหนังสือออกมาสอง
เอาเลยดูเลยครับ
วิจิกิจฉา พ้นวิจิกิจสาม พ้นศีลพัตตปรามาส เอาทีนี้ขยายความ มันก็จะแตกต่างที่เขาอธิบายกันไว้ นะขยายความผู้รู้ขยายความกันไว้อาตมาอธิบายจะแตกต่างกันไป ละเอียด นะฟังดีๆสักกายทิฏฐิ นะพ้นก็คือหลุดพ้นนะหลุดพ้นจากก็คือมีทิฏฐิหลุดพ้นแล้วมันเข้าใจแล้วแจ้งสว่างในความเป็นสักกายะ ก็มีคำว่าสักกะคำหนึ่งกายะคำหนึ่ง เราก็เรียนรู้ เพ่งอ่านในตนสักกะ สักกะหมายคำว่าตนตัวตนของตน อ่านอะไรอ่านกาย กายคือสภาวะสอง กายแรก รูปนาม สอง หรือกายกับจิต แยก กายกับจิต คำว่ากายเป็นคำ ที่มีสองอยู่ในหนึ่งหนึ่งอยู่ในสอง กายเนี่ยมันเป็นคำที่แยกกันไม่ได้แล้ว เพราะใครไปแยกกาย เป็นหนึ่ง เท่ากับไปหลงผิดว่าเทวะนี่ เทวะแปลว่าสองนะ ภาษาบาลี เขาจะอ่านเดวะหรือเดเวอะไรก็แล้วแต่
เว
เขาจะผันไปตามที่เป็นภาษาไวยากรณ์ เมื่อกาย เข้าใจกายไม่ได้ มิจฉาทิฏฐิ ว่ามันเป็นสองไม่ใช่หนึ่ง ถ้าไปเข้าใจกายเป็นหนึ่ง ก็เท่ากับเทวนิยมเข้าใจว่าเทวะนี่คือพระเจ้าใหญ่เนี่ย มีหนึ่งเท่านั้นนะแยกเป็นสองไม่ได้นะ ใครแยกเป็นสองแล้วไปเชียวออกจากศาสนาไปเลย นับถือหนึ่งเดียวนะเทวะสององค์ ผู้เป็นใหญ่เทวะที่ใหญ่ยิ่งมีหนึ่งนะ บังคับเลย สองไล่ออกจากหมู่ไปเลย แต่พระพุทธเจ้าไม่ อนุโลมมันเป็นได้เป็นสองเป็นได้ยังไม่เที่ยงแท้ยังไม่ สมาธิฏฐิพอมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิน่าสงสารออก จะไปไล่ไปออกทำไม ก็เรียนรู้ให้ดีๆมันก็เป็นสุดท้ายมันก็เป็นหนึ่งอันเดียวกัน สูงสุดมันก็จะเป็นหนึ่งอันเดียวกันจนได้ เพราะฉะนั้นในคำว่ากายนี่มันเยอะมากมายอะไรก็เป็นกายคือความเป็นสอง ตั้งแต่วัตถุ อุตุนิยามเป็นดินน้ำไฟลมเริ่มมีพลังงานกับสสารสองแล้ว เริ่มมีบวกมีลบ สองแล้ว เริ่มแยกกันต่างๆนานาจากดินกับน้ำก็สองแล้ว จากลมกับไฟก็สองแล้ว และดินกับน้ำ น้ำมันจะเป็นลมก่อนดิน อย่างนี้เป็นต้น ก็แยกแล้วเป็นสองเหมือนกันดินกับน้ำแยกเป็นสอง ต่างกันไปแล้ว น้ำระเหยไปเป็นแก๊สเป็นอากาศ เป็นลม ก็ต่างจากน้ำไปแล้ว
เดิม สอง
ลมไปมีอุณหภูมิต่างกันอีก เป็นไฟก็ต่างกันอีก อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นคนจะต้องศึกษาความต่าง ของสอง ถ้ามีแต่หนึ่งไม่มีอะไรเปรียบเทียบให้ศึกษาต่อและอย่าไปเปลี่ยนแปลงหนึ่งนะหนึ่งไม่มีสอง จบเลยคนนี้โง่ตลอดกาลนาน จึงเรียกว่าโง่นิรันดร ขออภัยต้องกล่าวว่าเทวนิยมที่ยึดพระเจ้าจัดเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย โง่นิรันดร ขออภัยแล้วนะ ไม่ได้ไปว่าหรอก อธิบายเอาพยัญชนะสื่อสภาวะให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่จริงๆเราเยอะด้วยเทวนิยม 7,000 ล้านเป็นเทวนิยมอยู่ก็เกือบหมดโลกทุกวันนี้มันใกล้กลียุคนี่เกือบหมดโลกเลย ยุคพระเจ้ายังไม่ถึง 7,000 ล้าน ก็ได้มาเยอะเยอะมาก แต่มาถึงที่ปลาย ไม่ใช่ถึงปลายครึ่งกึ่งเอง <laughs> มัน เข้าใกล้กลียุคเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ เหลือน้อยน้อยมากเลยพลเมืองก็เพิ่มขึ้นไป 7,000 ล้าน จากยุคพระเจ้าเนี่ย ถึง 1,000 ล้านนี่ยังไม่รู้ ทั้งโลกอะ แต่ยุคนี้มา 7,000 ล้านกันไปแล้ว อาตมาก็ต้องมาพยายามทำความเข้าใจให้คนที่จะสามารถมีปัญญาเองของตนเองมารู้มาเข้าใจได้ อ้าวได้ไปได้ไปได้ไป แล้วก็เกิดการเป็นหนึ่งจนกระทั่งมารวมกันเป็นชาวอโศก เกิดรูปธรรมเกิดวัฒนธรรมสาธารณโภคีอะไรต่างอยู่เนี่ย มันเป็นสาธารณโภคีนี่แหละ มันสุดยอดและไม่มีอะไรสุดยอดเกินกว่านี้ เป็นสังคมสารณียะ หก สาราณียธรรมหก อยู่ด้วยกันอย่างเมตตากายเมตตาวจีเมตตามโนด้วยเกื้อกูลเลี้ยงดูกัน ยิ่งกว่าญาติที่ คลานออกมาตาม DNA เดียวกัน ตามสายเลือดเดียวกัน แต่นี่มามีธรรมะเดียวกัน แม้จะคนละต่างสายเลือดมาก็มาหนึ่งเดียวกันที่ จิตวิญญาณหรือความรู้ ซึ่งเป็นประธาน ร่างกายเป็นประธาน DNA ด้วย จิตวิญญาณเนี่ยเป็นประธานสิ่งทั้งปวง ธาตุรู้เนี่ย ธาตุปัญญาเนี่ยเป็นประธานสิ่งทั้งปวง เพราะงั้นเมื่อจิตวิญญาณของใคร เกิดภูมิปัญญาได้ เพราะการจะเกิดภูมิปัญญาเองเป็นโลกุตระไม่ได้ ในคนในความเป็นคนเกิดไม่ได้ เพราะคุณจะออกจากกรอบโลกิยะเองไม่ได้เลย จะต้องได้รับฟังจากผู้มีโลกุตระมาก่อน พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นองค์แรกที่สุด องค์แรกที่สุด ที่รู้จักกันนี้ก่อน เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก ถ้าถามอีกว่าองค์แรกคือใคร คือพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าองค์แรกคือพระโสดาบันเริ่มเป็นโลกุตระเริ่มมีโลกุตระจิตออกมา นอกกับชาวโลกทั้งหมดเลย เพราะคนจะมีอยู่ในโลกปัจจุบันนี้เท่าใดเท่าใดผู้ที่ออกมาจากโลกุตระองค์แรกออกมาเองด้วย มีเองสั่งสมมาสะสมวิบากสัมภาระวิบากมามีเอง ต่อมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าแท้ๆจริงๆองค์แรกไม่มีใครรู้ที่ต้น เพราะนานมาแล้ว <laughs> มาก จนไม่มีใครตามไปหาที่ต้นตรงนั้นได้เลย ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาที่ต้นแต่เราเอาเนื้อโลกุตระให้ได้ แล้วเราก็ทำของเราให้ได้ เราจะอยู่นานได้แล้วนะบรรลุอรหันต์แล้วกูจะอยู่นานไปจนกระทั่งเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์มหาสัตว์แล้วเรียบร้อย ไป อีกคุณก็จะอยู่งั้นคุณจะไม่เลิก จะไม่จบไม่ตายลงเป็น ตายทำ
เป็น
ปรินิพพานเป็นปริโยสาร แยกธาตุจิตนิยามเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย ก็ของคุณน่ะ กูก็ทำไปดิ ซึ่งก็มีตัวอย่างทุกวันนี้ก็ยังเรียกอยู่พระอวโลกิเตศวรหรือ ถ้าเป็นปางผู้หญิงก็เป็นเจ้าแม่กวนอิม นี่ก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่คนเราก็ยัง ตามสมมตินี่อยู่ ซึ่งเป็นพระเจ้าอยู่นะเป็นพระเจ้าอย่างเทวนิยมอยู่อยู่ไหน ไม่รู้อ่ะแต่มีอ่ะ เป็นลักษณะเทวนิยมเอาไปเรียกกวนเตศวรหรือกวนอิมก็แล้วแต่ เพราะมันไกลเหลือเกินนานเหลือเกินไม่รู้จักท่านอยู่ไหนเราตอนเนี้ย แล้วก็ไปเรียกกันมีพุทธเกษตรแล้วก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นคลักเลยในพุทธเกษตรก็ยังเป็นเทวนิยมยังไม่สูญสิ้นอีก คน ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ก็เข้าใจงั้นก็เข้าใจงั้น แต่พระพุทธเจ้าเขาก็อธิบายต่อกันไปในพุทธเกษตรท่านก็จะ คิวแต่ละองค์ บรรลุมาเกิดมาเกิด ก็เพียงแต่ว่าสมมุติแดนแดนหนึ่ง ที่มีผู้ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์แล้วก็แต่ละบารมีด้วยนะมันไม่มีอะไรสองอย่างสองสิ่งนี้เท่ากันหรอก เต็มอยู่ในพุทธเกษตรถึงคิวองค์ไหนจะมา เกิดเปิดก็มา ไม่มาไม่สมมุติพุทธเกษตร สุดท้ายจริงๆก็มีสองในในหนึ่งสูญหายไปเลยเป็นดินน้ำไปลมไฟอีกในหนึ่งก็อยู่มันนิรันดร์ and นิรันดร์ and the นิรันดร์มีแต่นิรันดร์ all นิรันดร์ ก็นิรันดร์ไปติคุณจะนิรันดร์ นะ นิรันดร์ and นิรันดร์ นิรันดร์ all นิรันดร์คุณก็ไปได้ตลอดกาลคุณจะ all ไปคืออันไหนคุณก็ all ไป ก็สมมุติว่ามีกับไม่มีเท่านั้นเอง สุดท้ายเพราะเรารู้แล้วว่าทุกอย่างนี้มัน สิ่งที่มีมันย่อมไม่มี แต่สิ่งที่ไม่มีแล้วย่อมไม่มี อันนี้ต้องก็ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม16ข้อ43ใช่ไหม
ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับ
มีไม่มีเนี่ย
กัจจยนโคตรสูตร
สุดยอดตรงนี้เพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุเป็นอนุปคัมมาแล้วรู้สิ่งมีกับสิ่งไม่มี แล้วก็ไม่เอาแล้วไม่เข้าไปใกล้ตัวนี้ปรินิพพานไปก็เป็นผู้จบ ปรินิพพานเป็นประโยสารไป แต่ถ้าคุณยังมีอยู่อีกเกิดอีกคุณก็มีไปที่แต่คุณได้ความไม่มีไว้เป็นลำดับ ถือว่าอรหันต์ลำดับ4นี่โพธิสัตว์4หรือพระอริยะ4เนี่ย จบรอบที่ศูนย์ได้ สนิทแล้ว นะ ศูนย์ได้สนิทแล้วก็เอาตรงนี้ นะ เป็นที่ละตั้งต้นความจบ จบกิจถือว่าอรหันต์จบกิจ ส่วนต่อไปก็จบกิจไปเรื่อยๆแต่นี้มีจบกิจแล้วก็ตัดจบกิจได้ตัดรอบได้ตัดรอบได้จะอยู่รอบไหนแล้วปรินิพพานเป็นบริสารเป็นที่ไป ก็ไปที่จะปรินิพพานจบเรื่องของเราหมดเลยหมด ที่จะเป็นจิตนิยามอีก เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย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  แล้วก็กลับคืนมาเป็นจิตนิยามไม่ได้นะ เป็นดินน้ำไฟลมแล้ว อยากเป็นอีกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีจิตอยากแล้วเป็นดินน้ำไฟลมอยากก็ ไปหมุนเวียนอยู่ในดินน้ำไฟลมนะ มันมาเป็นพืชมันก็มีอยากเป็นตัวตน ถ้ายัง ไม่เป็นพืชเป็นอุตุนิยามมันไม่มีสิทธิ์เป็นตัวเองเลยมีแต่อันอื่นจะผลักดัน เป็นตัวให้มันเกิดมันเป็นอยู่ มันผสม เป็นบวกเป็นลบกันอยู่ ไม่งั้นมันก็จะกระจายตัวมันไปเสื่อมไปแล้วก็กระจายหายไป วัตถุ ที่มันยังไม่ได้มีโอกาสจะเข้ารอบของพีชาหรือของพืช มันก็สูญสลายไปตัวมันเองไป แล้วก็มีแต่ เหตุปัจจัยพลังงานอื่นดันให้มันมาเป็นดินให้ไปเป็นน้ำให้เป็นไฟเป็นลมเป็นน้ำเป็นดินไปหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เป็นดินน้ำไฟลมอยู่นับ ชาติของดินนับชาติของน้ำ นับชาติของลมนับชาติของไฟไม่หวัดไม่ไหวหรอก นับไม่ได้เลย มันหมุนเวียนกว่าจะพัฒนาตนเองมา เป็นพีชธาตุได้ เป็นพีชนิยามได้ มีตัวตนมีสภาวะอาการของธาตุรู้ ยึดตัวเอง แต่ไม่ทำร้ายใคร เป็นในตัวเอง ISH สามเศร้า I แล้วก็มีพลังงานบวกลบ เป็นประธานของบวกลบเอง เป็นชีวะละ เป็นตัวตนขึ้นมา I ก็เป็นประธานเป็นตัวเอง S ก็ หญิง H ก็ชาย สามเศร้า หรือบวกลบ จับตัวกันเข้ามากก็เป็น self self
เซลฟี่
self พอ self ของ พืช มันก็ไม่ยึด ISH มันก็อยู่ตัวมันไปมันจะว่ามันยึดมันก็ยึดมันแต่ว่ามันไม่ได้ยึดเห็นแก่ตัว ถ้ามันยึด ISH เข้าอีก self ก็มันก็มาเป็น selfish
เป็นสัตว์ขึ้นมา
เห็นแก่ตัวขึ้นมาเลยตอนนี้ เป็นปฏิปักษ์ต่อคนอื่นแล้ว selfish
คือแบ่งเขาแบ่งเราไปเลยใช่ไหมครับพ่อท่าน
ฮะ
แบ่งเขาแบ่งเราไปเลย
คำว่า selfish นี่ก็มาจากภาษาอังกฤษเขา self S E L F self self จาก cell C E L มาเป็น C มาเป็น S E L F แล้วก็ผนวกกับ it เข้าไปเป็น selfish นี่ก็ภาษาอังกฤษเขา อาตมาไม่ลงไปละภาษาอังกฤษเขาเข้าไปของเขาไป เขาก็บัญญัติภาษาอังกฤษขึ้นมา26ตัว นะ ก็สู้ภาษาไทยไม่ได้สู้บาลีไม่ได้ บาลีมี บาลีมีเท่าไหร่
อะไรครับ อักษรเหรอครับ
5อักษร
25ตัว
ฮะ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
25 บวก 8นะ25
33
บวก 8 33ตัว ภาษาอังกฤษ บาลีมีเศษวรรคด้วยยะระวะสหระอังไง บวกกับ33
บวกวรรคมี5วรรค
5 5วรรควรรคละ5กะขะขะขะงะจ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 ะยะ ตระตระนะแล้วก็ตะทะตะทะนะ จึงจะปะผะพะพะมะอย่างนี้เป็นต้น ก็ลงไปเอาพยัญชนะมาขยายความสภาวะอีกด้วยนิดหน่อย เอาผ่าน ตกลงสมณะ พ้นพิษนี่ก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อ สังสามโยชน์ทางสามโยชน์เนี่ยมันอ๋อสังโยชน์สามนี่เองใช่ สามโยชน์นั่นเขาเอาเป็นระยะทาง เป็นกาลเวลา ส่วนสังโยชน์สามนั้นเขาเอามาเป็นตัว กรรม กรรมสาม หรือตัวสภาวะของตัวเราสาม กาละกับกรรม ซึ่งอาตมาก็สรุปแล้วว่าในโลกนี้ก็มี กรรมกับการกรรมกับกาละ of continuum ไอน์สไตน์เขาก็รู้ของเขาแต่จะเป็น space and time กาละคือ time ของเขาก็เอาวัตถุทั้งหมดทุกอย่างใน space แต่เขาก็ไปชัดเจนที่วัตถุ ไอน์สไตน์ แกจะมีความรู้ในระดับที่รู้สภาวะ สูงสุดแห่ง relation เนี่ย นี่แหละสุดยอดแล้ว เป็นโพธิสัตว์ระดับ ยังเริ่มต้นเป็นของ วัตถุมา จนกว่าจะมารู้นามธรรมที่ละเอียดแล้วก็มีบทบาทมากกว่าวัตถุอีกเยอะเลย บทบาทที่บ้าบ้าบอบอ นามธรรมนี่เยอะ เอาไปทิ้งทะเลมหาสมุทรสี่มหาสมุทรนี่ ทำภูเขาได้เลย ทำมหาสมุทรสี่มหาสมุทรได้ภูเขาได้เลย นะ เยอะอย่างนั้น นี่ไม่ใช่พูดเกินความจริงนะ เพราะว่ากาลนี่มันนับไม่ได้มันเกิดมาเมื่อไหร่ เขาก็คำนวณไปผู้รู้ว่าทำเป็นรู้แม่โลกนี้อายุเท่านี้โลกนี้อายุที่ จักรวาลน้อยนี้อายุเท่านี้จักรวาลกลางอายุเท่านี้จักรวาลใหญ่อายุเท่านี้ โอ้โหออกไปหานอกไกลไปโน่นมีกาแล็กซี่มีเนบูลามี โอ้ยอะไรแต่อะไร universe ของเขาไป เขาก็ว่าไปหมุนหมุนวนเวียนด้วยภาษาพยัญชนะของเขานั่นแหละ เอกภพคือภพที่นับไม่ได้
รวมอยู่
แต่ถ้านับรวมแล้วเป็นหนึ่ง
ครับรวมอยู่ในนั้น ครับ
แต่นับไม่ได้นั่นคือเอกภพ นะ มันเป็นมหาจักรวาลในเอกภพนั้นนับไม่ถ้วนหรอกเอกภพนับไม่ถ้วน มันแยกเป็นสองบิ๊กแบงปึ้งออกมาเมื่อไหร่แยกเป็นสองทีนี้ก็เป็นปฏิกิริยาต่อกันแล้วนี่ต่างคนต่างมี วัฏจักรของตนเองโอ้เอาละได้จะ ละเอียดเกินไป ละเอียดเกินไปก็คือหยาบเกินไปนั่นแหละ เอาต่อ คนต่อมา แก้วตะวันพวงบุปผาคนนี้ทุกวันนี่ พูดภาษาไม่ค่อยเป็นนะพูดจะเป็นภาษาโคลงภาษากลอนมา พูดภาษาคนไม่เป็น กำลังติดยึดในกลอนกำลังสนุกเขาก็อ้าว
แต่ว่าวันนี้เขาก่อนบ้านเขาเสียแล้วครับ เขาก็เลยพูด
เลยไม่มาเลยกลอนไม่มา
เป็นภาษาคนแล้วตอนนี้
มานี่แก้วตะวันพวงบุปผาน้อมกล่าวนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพบูชาศรัทธายิ่งค่ะ อัตตานิที่หนาหนักไม่รู้จักในจิตใจ เป็นกลอนนะ
<laughs> ก่อนอยู่
กลอนมันภาษามันไม่ได้เป็นคำกวีเท่าไหร่หรอกมันภาษาบ้านๆธรรมดามาเรียงตัวเขาให้มันสัมผัสกันเท่านั้น คล้ายๆกับร่ายอะ อัตตาที่หนาหนักไม่รู้จักในจิตใจ จะล้างได้อย่างไร เพราะว่าใจนั้นไม่ยอม
อันนี้
ก็ภาษาบ้านๆธรรมดาเนี่ยเอามาเรียงให้มันมีสัมผัสกันเท่านั้นเอง
เป็นกาบยานี11
สัมผัส สัมผัสสัมผัสสัมผัส สัมผัส
ในนอก
สละสัมผัสพยัญชนะนะ อัตตาที่หนาหนักไม่รู้จักในจิตใจ จะล้างได้อย่างไรเพราะว่าใจนั้นไม่ยอม ลูกเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเพราะตอนที่ปฏิบัติตามแนวอโศกใหม่ๆ
<laughs> อันนี้ไม่เป็นกรแล้ว <laughs> เลิกกรแล้ว
อ๋อตอนนี้ออกจากนอกกรอนแล้วเนาะ เขาจุดๆเอาไว้อยู่อาตมาต่อเอง เขาเพราะว่าใจนั้นไม่ยอมเขาก็จุดๆจบแล้วเขาเริ่มต้นจุดๆอัตตา ต่อมาก็เป็นภาษาแล้วทีนี้ ลูกเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะความรู้สึกที่ว่าอัตตาที่หนาหนักไม่รู้จักในจิตใจจะล้างได้อย่างไรเพราะว่าใจนั้นไม่ยอมนี่เป็นคำถาม ลูกเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเข้าใจความรู้สึกนี้ดีได้ถามทำไม เพราะตอนที่ปฏิบัติตามแนวอโศกใหม่ๆมอบตัวเป็นศิษย์ของพ่อครูถือศีลห้าละอบายมุขและกินมังสวิรัติ มีเพื่อนร่วมงานก็ว่าต่างๆนานา เพื่อนร่วมงานก็ว่าต่างๆนานาก็ว่าที่เขามากินมังสวิรัตินะเพื่อนร่วมงานก็ว่าเขา ก็ทนได้นะเขามาว่าก็ทนได้กินมังสวิรัติมันก็ว่าเอาแต่พอเขาว่าพ่อครูอัตตาขึ้นทันทีนี่ที่เป็นปัญหาเป็นประเด็น เขาว่าตัวเองไม่เป็นไรแต่เขาว่าพ่อครูอัตตาขึ้นทันทีไม่ยอม พร้อมตอบได้ พร้อมตอบโต้มันจะตอบได้ ไม่ยอมพร้อมตอบโต้ พอพ่อครูมาพูดวิเคราะห์ถึงหลวงตามหาบัว ลูกศิษย์หลวงตาก็ไม่ยอม ถึงตนเองเลยเนาะ แต่ต่างกันที่เพื่อนร่วมงานที่ว่าพ่อครูเขาไม่ได้เป็นพระอริยะ จึงว่าด้วยกิเลสและความไม่รู้ ส่วนพ่อครูเป็นพระโพธิสัตว์ที่ชี้ผิดถูกผิดด้วยความเมตตา ซึ่งเป็นเรื่องเข้าใจยากมากจริงๆค่ะ ลูกได้ประโยชน์ตรงที่ ถ้าอยากบรรลุธรรมต้องล้างอัตตาให้ได้น่าจับประเด็นนั้นแล้วล้างอัตตาให้ได้ ถ้าอยากบรรลุธรรมก็ต้องล้างอัตตาให้ได้ เพราะมันทำให้เราทุกข์ได้จริงๆค่ะอ้าวชัดขึ้นชัดขึ้นแล้ว ลูกจะเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องการล้างอัตตาต่อไปค่ะ อ้าวดี ไม่ขยายความหรอกขยายความก็โอ้โหต้นจนจบแล้วที่ถามมาเนี่ย คือถามแล้วก็มาเข้าใจอัตตา แล้วก็จะล้างอัตตาให้หมดมันก็ตั้งต้นจนจบอ่ะ
ครับ
ผ่านอันนี้งั้น